ชาวราศีตุลในเดือนนี้จะมีความสมดุลและความยุติธรรมเป็นจุดเด่น เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ การเจรจาต่อรอง และการตัดสินใจสำคัญสำคัญดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ และความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่น นี่เป็นโอกาสดีในการสร้างพันธมิตรและความร่วมมือในด้านต่างๆของชีวิต ด้านการงาน ในด้านการงานความสามารถในการสร้างความสมดุล และการเจรจาต่อรองของคุณจะโดดเด่น เป็นพิเศษ ทำให้คุณสามารถจัดการกับความขัดแย้งในที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจมีโอกาสได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้ประสานงานในโครงการสำคัญหรือเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาระหว่างทีม ความสามารถในการมองเห็นทุกแง่มุมของสถานการณ์จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ และเป็นธรรม ซึ่งจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาอย่างไรก็ตามควรระวังการลังเลในการตัดสินใจมากเกินไป เนื่องจากความต้องการที่จะพิจารณาทุกทางเลือกอย่างละเอียด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างเครือข่ายทางวิชาชีพ และการร่วมมือกับผู้อื่น การทำงานเป็นทีมจะนำมา ซึ่งผลลัพธ์ที่ดีกว่าการทำงานคนเดียว ควรใช้เสน่ห์ และทักษะทางสังคมของคุณในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ทักษะการเจรจาต่อรอง และความสามารถในการสร้างความประทับใจของคุณจะเป็นจุดเด่นในการสัมภาษณ์งานควรมองหาตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานการเจรจาต่อรอง หรือการบริหารจัดการทีม ด้านการเงิน ในด้านการเงินคุณจะมีแนวโน้มที่จะรักษาสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่ายได้ดี ความสามารถในการวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณจัดการการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตาม ควรระวังการใช้จ่ายเพื่อความสวยงามหรือความหรูหราเกินความจำเป็น การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นที่การสร้างพอร์ตการลงทุน ที่สมดุล การกระจายความเสี่ยง และการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายจะช่วยให้คุณรับมือกับความผันผวนของตลาดได้ดีขึ้น ควรพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินเพื่อวางแผนการลงทุนระยะยาว อาจมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม จากการร่วมมือทางธุรกิจ หรือการทำงานเป็นคู่ ความสามารถในการเจรจาต่อรองของคุณจะเป็นประโยชน์ในการต่อรองเงินเดือน หรือค่าตอบแทน การวางแผนการเงินสำหรับอนาคตเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้ ควรพิจารณาการเริ่มต้น หรือเพิ่มเงินออมและการวางแผนเกษียณอายุการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวจะช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจ และมีความสุขมากขึ้น ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ผ่านการทำงานร่วมกับผู้อื่น และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นความสามารถในการมองเห็นทุกแง่มุมของปัญหาจะช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น คุณอาจพบว่าตนเองมีความโดดเด่นในวิชาที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย จริยธรรม หรือการเจรจาต่อรอง ควรใช้โอกาสนี้ในการทำโครงงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาหรือการสร้างความยุติธรรมในสังคม การทำงานกลุ่มจะเป็นวิธีการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพสำหรับคุณความสามารถ ในการประนีประนอม และการสร้างความสามัคคีในทีมจะช่วยให้คุณและเพื่อนร่วมงานประสบความสำเร็จในการทำโครงงานร่วมกัน ควรระวังการใช้เวลามากเกินไปในการตัดสินใจเลือกหัวข้อหรือแนวทางการศึกษา การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและการวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการศึกษามากขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามการตกแต่ง หรือการสร้างความสมดุลในชีวิตความสามารถในการสร้างความประทับใจ และการเจรจาต่อรองของคุณจะเป็นจุดแข็งในการดึงดูดลูกค้าและปิดการขาย ควรพิจารณาการใช้กลยุทธ์การตลาดที่เน้นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า และการนำเสนอคุณค่าของสินค้าหรือบริการอย่างสมดุลการจัดโปรโมชั่น หรือแพ็กเกจ ที่ให้ความคุ้มค่าแก่ลูกค้าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้ การร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการสร้างพันธมิตรใหม่ๆ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการขยายฐานลูกค้าและเพิ่มยอดขายควรใช้ทักษะการเจรจาต่อรองของคุณในการสร้างข้อตกลงที่เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย การให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าและการสร้างประสบการณ์ที่ดี ให้กับลูกค้าจะช่วยสร้างความภักดีต่อแบรนด์และการบอกต่อ ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มยอดขาย ในระยะยาว เลขนำโชค เลขนำโชคสำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ได้แก่ สอง หก สิบห้า ยี่สิบสี่ ตัวเลขเหล่านี้อาจนำมาซึ่งโชคลาภหรือโอกาสดีๆในชีวิตคุณอาจพิจารณาใช้ตัวเลขเหล่านี้ ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญหรือในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคแต่ควรระลึกไว้เสมอว่าความสำเร็จที่แท้จริงมาจากความพยายามและการตัดสินใจที่รอบคอบไม่ใช่เพียงแค่โชคชะตาเท่านั้น เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้จะเต็มไปด้วยความสมดุลและความสวยงามคุณอาจมีโอกาสได้เดินทางไปยังสถานที่ที่มีความงดงามทางสถาปัตยกรรมหรือธรรมชาติซึ่งจะช่วยเติมเต็มความต้องการด้านสุนทรียะของคุณ การเดินทางเพื่อสร้างความสัมพันธ์หรือเจรจาธุรกิจจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ความสามารถในการสร้างความประทับใจและการเจรจาต่อรองของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการสร้างความร่วมมือหรือข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ ควรพิจารณาการเดินทางกับคู่ชีวิตหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจการแบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจระหว่างกัน การวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบและสมดุลจะช่วยให้การเดินทางราบรื่น และน่าพึงพอใจควรจัดสรรเวลาให้เหมาะสมระหว่างการท่องเที่ยวการพักผ่อนและการทำธุรกิจ หากเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจ ในการเดินทางควรระมัดระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปหรือการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยการรักษาสมดุลระหว่างความต้องการและความจำเป็นจะช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์ที่ดีโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายมากเกินไป สำหรับชาวราศีตุลเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง และการเติบโตในด้านความสัมพันธ์เนื่องจากเป็นเดือนเกิดของคุณดวงอาทิตย์จะโคจรผ่านราศีของคุณนำมาซึ่งพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ และการตระหนักรู้ในตนเองในขณะที่ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งผลดีต่อบ้านความรักและความสัมพันธ์ทำให้เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวนและเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวตุลที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู และการเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณดาวศุกร์จะเสริมสร้างความเข้าใจและความใกล้ชิด ระหว่างคุณกับคู่รักทำให้คุณรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกถึงแรงปรารถนาที่จะทำอะไรพิเศษ เพื่อฉลองวันเกิดของคุณกับคู่รัก นี่เป็นโอกาสดีในการวางแผนกิจกรรมที่มีความหมายร่วมกันอาจเป็นการจัดปาร์ตี้เล็กๆที่บ้าน หรือการเดินทางสั้นๆไปยังสถานที่ที่มีความหมายสำหรับคุณทั้งคู่การแบ่งปันช่วงเวลาพิเศษเหล่านี้จะช่วยกระชับความสัมพันธ์และสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการสื่อสารของคุณอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรืออาการโต้เถียงเล็กๆน้อยๆได้ควรระมัดระวังในการเลือกใช้คำพูดและพยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายอย่างเปิดใจการใช้ทักษะการเจรจาต่อรองและการประนีประนอมที่เป็นจุดแข็งของชาวตุลจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณอย่างเต็มที่ทำให้เกิดความเข้าใจลึกซึ้ง และการเติบโตร่วมกันนี่อาจเป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตร่วมกันหรือวางแผนระยะยาวสำหรับความสัมพันธ์ของคุณคุณอาจพบว่าตัวเองและคู่รักมีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกันมากขึ้นเกี่ยวกับทิศทางของชีวิตคู่ คำแนะนำใช้ความเป็นคนรักสวยรักงามและมีรสนิยมดีของคุณในการสร้างบรรยากาศแห่งความโรแมนติกอาจจัดมื้อค่ำแสนพิเศษที่บ้านหรือตกแต่งพื้นที่ส่วนตัวให้น่าอยู่ขึ้น เพื่อเพิ่มความอบอุ่น และความใกล้ชิด ในความสัมพันธ์และอย่าลืมแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างสม่ำเสมอทั้งด้วยคำพูดและการกระทำด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวตุลที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในเรื่องความรักดวงอาทิตย์ที่โคจรผ่านราศีของคุณจะเพิ่มความมั่นใจและพลังงานบวกให้กับคุณในขณะที่ดาวศุกร์จะเสริมเสน่ห์ และความดึงดูดของคุณทำให้คุณมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและกล้าที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจนี่เป็นโอกาสดีที่จะออกไปเฉลิมฉลองวันเกิดของคุณเข้าร่วมงานสังสรรค์ หรือกิจกรรมทางสังคมต่างๆคุณอาจพบว่าตัวเองเป็นจุดสนใจในงานสังคม และมีคนเข้ามาทำความรู้จักคุณมากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือใจร้อนได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อต้องตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์ควรระมัดระวังไม่ให้อารมณ์เหล่านี้ส่งผลกระทบต่อโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆพยายามใช้สัญชาตญาณและการไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะเข้ามาเสริมดวงด้านความรักของคุณอย่างเต็มที่ทำให้คุณมีเสน่ห์ และความดึงดูดมากขึ้นนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณพบกับคนพิเศษ ที่มีความเข้าใจคุณอย่างลึกซึ้งหรืออาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และน่าตื่นเต้นคุณอาจพบว่าตัวเองถูกดึงดูดโดยคนที่มีรสนิยมคล้ายคลึงกันหรือมีความสนใจในศิลปะและความงามเช่นเดียวกับคุณ นอกจากนี้เดือนนี้ยัดงอเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองงอและสิ่งที่คุณ ต้องการจากความสัมพันธ์มากขึ้น การใช้เวลาอยู่กับตัวเองและทำกิจกรรมที่คุณรักเช่นการชื่นชมงานศิลปะการฟังดนตรีหรือการตกแต่งบ้านจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความพึงพอใจในชีวิตซึ่งจะทำให้คุณพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากขึ้น คำแนะนำใช้ความเป็นคนมีเสน่ห์ และมีทักษะทางสังคมของคุณในการสร้างความประทับใจแรกพบแต่อย่าลืมที่จะแสดงความจริงใจ และความเป็นตัวของตัวเองด้วยการสร้างสมดุลระหว่างการเอาใจใส่ผู้อื่น และการรักษาความเป็นตัวของตัวเองจะช่วยดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตคุณ สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีตุลพลังงานของดวงอาทิตย์ และดาวศุกร์จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณทำให้คุณพร้อมที่จะเปิดรับความรักและความสัมพันธ์ที่มีความหมาย สำหรับคนมีคู่เป็นโอกาสดีในการฟื้นฟูและเติมเต็มความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนพิเศษที่อาจกลายเป็นคู่ชีวิตในอนาคต อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาสมดุล ระหว่างการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์และการดูแลตัวเอง ใช้เวลาในเดือนนี้ในการสำรวจความต้องการและความปรารถนาของตัวเอง เพื่อให้คุณสามารถสร้างหรือรักษาความสัมพันธ์ที่ตอบสนองความต้องการของคุณอย่างแท้จริง ความสามารถในการสร้างความสมดุลและการตัดสินใจอย่างรอบคอบจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในความรักสำหรับชาวตุลในเดือนนี้เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ แต่ก็อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วยความรักที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่และพร้อมที่จะแบ่งปันชีวิตกับคนที่เหมาะสม